ดูประชุมสภาให้เข้าใจความหมาย ไขความลับในห้องประชุมรัฐสภา คำศัพท์สภาจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ไขความลับศัพท์รัฐสภาเสนอคำว่า สงวนความเห็น โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์จักรพันธ์ พรนิมิตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ
คำว่าสงวนความเห็นนะครับก็จะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในชั้นของกรรมาธิการ คือโดยปกติแล้วเมื่อที่ประชุมสภา มีมติที่จะศึกษา หรือแก้ไข หรือว่าพิจารณาร่างกฎหมายใดกฎหมายหนึ่ง สภาก็จะมีมติ ตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะไปศึกษาในรายละเอียดก่อนที่จะกลับมาลงมติกันอีกครั้งกรรมาธิการส่วนใหญ่ ถ้าลงมติแล้วมีความเห็นตามส่วนใหญ่ก็จะจบนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีกรรมาธิการเสียงที่เป็นเสียงข้างน้อย ที่เห็นต่างเนี่ยถ้าไม่ติดใจก็ถือว่ายึดตามมติของเสียงข้างมากแต่กรณีการสงวนความเห็นก็จะเกิดขึ้นเมื่อกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่เป็นความเห็นต่างจากเสียงส่วนใหญ่เนี่ย รู้สึกว่าความเห็นของตนนั้นเป็นความเห็นที่สำคัญนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะถูกละเลยไป ก็จะขอกรรมาธิการว่าเสียงส่วนใหญ่ว่าขอให้ เขาได้สงวนความเห็นต่างของเขาไว้เพื่อจะไปอภิปรายในที่ประชุมใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ที่ประชุมใหญ่ของสภาได้รับฟังความเห็นที่แตกต่างจากกรรมาธิการเสียงข้างมากในกรณีที่เสียงของสภาทั้งหมดอาจจะเห็นด้วยหรือเมื่อรับฟังแล้วเสียงข้างน้อยดูแล้วมีเหตุผลมีน้ำหนักกว่าทางที่ประชุมสภาก็สามารถที่จะมีมติ ตรงข้ามกับเสียงข้างมากในชั้นกรรมาธิการก็คือมาเห็นด้วยกับ กรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่ขอสงวนความเห็นที่เป็นข้างน้อยของตัวเองไว้อันนี้ก็เป็นกระบวนการในระบอบประชาธิปไตยที่เปิดโอกาสให้เราได้ยึดทั้งเสียงข้างมากและในขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งความเห็นที่อาจจะถูกต้องและอาจจะดีกว่าของเสียงข้างน้อยก็เป็นหัวใจของระบอบประชาธิปไตยที่ ที่ให้ความสำคัญทั้ง ข้างมากและข้างน้อยไปพร้อมๆกันครับ